สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำข้อสอบ NT กันอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องการบวกและการลบจำนวนไม่เกิน 100,000 ค่ะ วันนี้เป็นข้อสอบของปี 55 เช่นกันค่ะ เช่นเคยนะคะ ครูจะขึ้นเวลาไว้ให้นะคะ โจทย์เขากำหนด A และ B แทนเลขโดดที่ต่างกันนะคะ แล้วเขาก็ถามว่าข้อใดสรุปถูกต้องนะคะ เลขโดดนะคะ ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปที่แล้ว เดี๋ยวครูอธิบายคลิปนี้อีกทีนึง เลขโดดก็คือตั้งแต่ 0 ถึง 9 นะคะ มี 10 ตัวนะลูกนะ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นี่แหละนะคะ คือเลขโดดนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาหาค่า A กับค่า B ก่อนนะคะ 7 ลบ B ได้ 4 7 ลบอะไรคะได้ 4 B ต้องเป็นอะไรคะ 7 ลบ 3 นะคะ B ต้องเป็น 3 นะคะ 7 ลบ 3 ได้ 4 แล้วอะไรลบ 2 แล้วได้ 3 A จะต้องเป็น 5 นะคะ เนี่ยนะคะ 5 ลบ 2 เท่ากับ 3 นะคะ โอเค เราได้ค่า A แล้วก็ค่า B แล้วนะคะ เราก็มาดูคำถามนะคะ ข้อใดสรุปถูกต้อง A น้อยกว่า B A น้อยกว่า B ไหมคะ 5 มันมากกว่า 3 เนาะ ไม่ใช่นะคะ A มากกว่า B 5 มากกว่า 3 ใช่นะคะ ค่าของ A น้อยกว่า 30 A น้อยกว่า 30 ใช่หรือเปล่าคะลูก ค่า A น้อยกว่า 30 ไหม ครูขาหนูงงข้อนี้ <laughs> A มันอยู่หลัก 10 ไงลูก A มีค่าเท่ากับ 5 ค่าของ A ก็คือ 50 นะคะ ค่าของ A คือ 50 ดังนั้น A น้อยกว่า 30 ถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะ 50 มันก็ต้องมากกว่า 30 อยู่แล้วนะคะ ค่าของ B มากกว่า 3 B มีค่าเท่ากับ 3 นะคะ มันไม่มากกว่า 3 นะคะ มันต้องมีค่าเท่ากับ 3 นะคะ ข้อนี้ก็ไม่ถูกนะคะ ข้อที่ถูกก็คือข้อ 2 นะคะ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะคะ หวังว่าจะทำได้กันทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในข้อต่อไปค่ะ